ตอนที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ต ปีศาจสาวและอีแร้งแก่มองหน้ากัน ปีศาจสาวสะบัดมือ และมีตะเกียงหินปรากฏออกมา ปีศาจสาวไม่ได้พยายามหลบ เธอยกตะเกียงหินขึ้นมา รับมีดแสงสีม่วงที่น่ากลัวของหานเซิน มีดแสงสีม่วงถูกหยุดเอาไว้โดยแสงของตะเกียงหิน เปลวไฟในตะเกียงหินเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง ราวกับเปลวไฟที่ถูกลมพัด แต่ที่สุดแล้วมันก็ป้องกันมีดแสงของหานเซินเอาไว้ได้สำเร็จ อีแร้งแก่และอสูรยักษ์ไร้ดวงตาส่งเสียงร้องคำรามออกมา หลังจากนั้นพวกมันทั้งคู่ก็คายตะเกียงหินออกมา พวกมันเรียงแถวกันอยู่หน้าปราสาทศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับปีศาจสาว แสงสว่างจากตะเกียงหินปกคลุมทั้งปราสาทศักดิ์สิทธิ์ หานเซินมองไปที่ตะเกียงหินทั้งสามและสังเกตเห็นว่าพวกมันดูคล้ายคลึงกับตะเกียงหินที่เขาครอบครองอยู่มากๆ มันเหมือนกับว่าพวกมันทั้งหมดถูกทำขึ้นมาโดยช่างคนเดียวกัน แปลกจริงๆ พวกเขาบอกว่าตะเกียงหินนั้นคือตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตไม่ใช่เหรอ แบบนั้นทำไมมันถึงได้มีอยู่หลายอันนัก อีแร้งแก่ตะโกนอย่างเกรี้ยวโกรธใส่หานเซิน หานเซิน เจ้าอย่าได้อวดดีจนเกินไป ถ้าสมบัติและสิ่งประจำตัวของพระเจ้าของข้าไม่ได้ถูกทำลายไปในอดีต เจ้าก็คงจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ หานเซินไม่สนใจว่าอีแร้งแก่จะพูดอะไร เขาฟันออกไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้หานเซินใช้พลังมากกว่าเดิม แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ได้ดีเหมือนครั้งที่แล้ว แสงจากตะเกียงหินทั้งสามแค่สั่นไหวเพียงเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าตะเกียงหินทั้งสามนั้นสนับสนุนกันและกัน หานเซินลองฟันอีกหลายครั้ง ถึงแม้มีดแสงแต่ละครั้งจะทำให้เปลวไฟของตะเกียงหินทั้งสามสั่นไหว แต่พวกมันก็ไม่สามารถทำลายการป้องกันของตะเกียงหินทั้งสามได้ ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงรู้ว่าตะเกียงหินของพวกเขานั้นแตกต่างไปจากตะเกียงหินที่เขาครอบครองอยู่ ตะเกียงหินของหานเซินสามารถเสริมพลังให้กับพลังต่างๆได้ แต่มันไม่ได้มีพลังป้องกันอะไร ส่วนตะเกียงหินของปีศาจสาวและคนอื่นๆนั้นมีพลังในการป้องกัน แต่ทว่าพวกมันดูเหมือนจะไม่สามารถเสริมพลังได้ ดูเหมือนว่าทั้งหมดที่พวกมันทำได้คือสร้างโล่ป้องกัน หานเซิน เจ้าอย่าได้เสียเวลาเลย อีแร้งแก่พูดด้วยการป้องกันจากตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตพวกนี้ ถึงแม้เทพสปิริตจะมาอยู่ที่นี่ พวกเขาก็เข้ามาในปราสาทศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ สิ่งที่เจ้าพูดมันเหลวไหลสิ้นดี ตะเกียงทั้งสามอันเป็นตะเกียงเผ่าพันธุ์ และตะเกียงหินที่ข้ามีอยู่นี้ก็เป็นตะเกียงเผ่าพันธุ์ เจ้าจะบอกว่าซีเคร็ตมีตะเกียงเผ่าพันธุ์ถึงสี่อันหรือยังไงกัน หานเซินเย้ยหยัน มันไม่ใช่แค่สี่อัน พวกเรามีตะเกียงเผ่าพันธุ์อยู่ห้าอัน ปีศาจสาวพูด ทุกเผ่าพันธุ์มีตะเกียงเผ่าพันธุ์อยู่หนึ่งเดียว แต่พวกเจ้าจะบอกว่าซีเคร็ตมีตะเกียงเผ่าพันธุ์ถึงห้าอันอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าคิดว่าข้าโง่หรือยังไง หานเซินมองพวกเขาด้วยความดูถูก นั่นเป็นความโง่เขลาของเจ้า ตะเกียงเผ่าพันธุ์ของเผ่าพันธุ์อื่นไม่อาจจะเทียบเปรียบกับตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตของพวกเราได้ อีแร้งแก่ตอบกลับด้วยความดูถูก ปีศาจสาวพูด ตะเกียงเผ่าพันธุ์ของเผ่าพันธุ์อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้อยู่แล้ว พวกเขาก็แค่โชคดีที่ได้จุดดวงไฟในตะเกียงเผ่าพันธุ์พวกนั้น แต่ตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้นำซีเคร็ต พวกมันเหนือกว่าตะเกียงเผ่าพันธุ์อื่นที่เป็นเจ้าของ พวกมันจะฉายแสงให้กับเผ่าพันธุ์ที่สนับสนุนซีเคร็ต ทุกสายพันธุ์ของซีเคร็ตจะได้รับความรุ่งเรืองของเผ่าพันธุ์ นายน้อยจะกลายเป็นผู้นำของจักรวาล เจ้าเป็นพ่อของนายน้อย เจ้าจะได้รับเกียรติศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย ถ้าเจ้ายินดี เจ้าช่วยสนับสนุนการเป็นใหญ่ของนายน้อยร่วมกับพวกเราได้ หลังจากคิดอยู่ชั่วครู่หาเซินก็พูด ตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตไม่ใช่ของจีโน่ฮอแต่เป็นสิ่งที่ผู้นำซีเคร็ตสร้างขึ้นมา แบบนั้นตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตจะได้รับการยอมรับจากจีโน่ฮอและมอบการป้องกันให้กับผู้คนของซีเคร็ตได้ยังไงกัน มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะได้รับการยอมรับจากจีโน่ฮอทั้งหมดที่เจ้าจำเป็นต้องทำก็คือเข้าไปในจีโน่ฮอและวางตะเกียงเผ่าพันธุ์บนจุดสูงสุด แบบนั้นมันจะอยู่เหนือเผ่าพันธุ์อื่นๆ ทั้งหมดใครมันจะกล้าขัดขานในเรื่องนั้น อีแร้งแก่พูดอย่างภาคภูมิใจ หานเซินรู้สึกนับถือในหัวใจของเขา แต่เขาไม่ได้นับถืออีแร้งแก่ ที่เขารู้สึกนับถือคือซินซิลที่เป็นผู้นำซีเคร็ต เผ่าพันธุ์อื่นนั้นแค่จุดดวงไฟในตะเกียงเพื่อที่จะได้รับตำแหน่งในหมู่เผ่าพันธุ์ชั้นสูง แต่ซินซิลเลือกที่จะทำตะเกียงขึ้นมาด้วยตัวเอง และนำมันไปวางไว้บนเหนือเผ่าพันธุ์อื่นๆ มันไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะทำอะไรแบบนั้นได้ แต่ดูเหมือนว่าแผนการของซินซิลจะล้มเหลว เขาไม่สามารถนำตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตไปวางไว้บนจุดสูงสุดของจีโน่ฮอได้ หานเซินเจ้าและนายน้อยเป็นพ่อลูกกัน พวกเจ้าน่าจะทำงานร่วมกัน ร่วมมือกับพวกเราและช่วยนายน้อยทำให้ซีเคร็ตกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ปีศาจสาวพยายามที่จะโน้มน้าวหานเซิน หานเซินมองเธอด้วยความดูถูก และฟันออกไปใส่แสงของทั้งสามตะเกียง หานเซินนี่เจ้าไม่มีหูหรือยังไง พวกเราต่างก็ต้องการช่วยเหลือนายน้อยเหมือนกับเจ้า อสูรยักษ์ไร้ดวงตาโมโห หานเซินฟันใส่แสงของตะเกียงซ้ำแล้วซ้ำเล่า และพูด ข้าบอกพวกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่า เสี่ยวฮาวาไม่ใช่เครื่องมือของซีเคร็ต ถึงซีเคร็ตต้องการจะนำตะเกียงเผ่าพันธุ์ของตัวเองเข้าไปในจีโน่ฮอล มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเสี่ยวฮาวา ถ้าพวกเจ้าต้องการจะทำแบบนั้น ทำไมพวกเจ้าไม่ทำมันด้วยตัวเอง พวกเจ้าก็ต้องทำมันด้วยตัวของพวกเจ้าเอง อย่าได้ใช้ประโยชน์จากเสี่ยวฮาวาของข้า แถมพวกเจ้าก็ยังขโมยเสี่ยวฮาวาไปจากข้า พวกเจ้าแยกครอบครัวออกจากกัน พวกเจ้าต้องชดใช้ มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องพูดอะไรอีก หลังจากที่พูดจบหานเซินก็ฟันใส่ตะเกียงทั้งสามและทำให้ดวงไฟของตะเกียงสั่นไหวอย่างไม่หยุดหย่อน ถึงแม้โล่แสงจะไม่ถูกตัดจนเปิดออก แต่มันก็ทำให้ปีศาจสาวและคนอื่นๆหวั่นใจ ร่างกายของหานเซินแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นได้ยังไง ข้าคิดว่าเขาเกือบจะเทียบเท่าได้กับผู้นำได้เลย ปีศาจสาวตกตะลึง มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าสิ่งมีชีวิตจาก God Sanctuary จะวิวัฒนาการไปถึงขั้นนั้นได้ยังไง ถึงแม้สิ่งมีชีวิตใน God Sanctuary จะกลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่การเพิ่มระดับขึ้นด้วยวิธีแบบนั้นจะช่วยทายาทของพวกเขามากกว่าช่วยตัวเอง มันจะทำให้ยีนของรุ่นต่อๆไปนั้นดีขึ้น เหมือนอย่างเซียฮาวาที่สืบทอดยีนมาจากหานเซินเขาถือเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุด เขาไม่ได้มียีนที่ไม่เสถียรเหมือนอย่างหานเซิน การที่หานเซินพัฒนาจนกลายเป็นขั้น True God ได้นั้นเป็นอะไรที่น่าตกใจ แถมตอนนี้เขาก็แข็งแกร่งจนน่ากลัว เขาเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตขั้น True God ระดับท็อปส่วนใหญ่ นั่นเป็นอะไรที่ยากจะเข้าใจได้ หานเซินเจ้าอย่าเสียแรงเปล่าเลย อีแร้งแก่พูด ถึงแม้ความแข็งแกร่งของเจ้าจะเป็นที่สุดของขั้น True God แต่เจ้าก็ทำลายการป้องกันของตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสามไม่ได้อยู่ดี จริงอย่างนั้นเหรอ หานเซินพูด เขายกมีดเหตุและผลขึ้นมา และทันใดนั้นท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยมีดแสงที่มารวมตัวกัน พวกเจ้าทุกคนก็เป็นแค่หมากบนกระดาน ข้าไม่เชื่อว่ามันจะไม่มีเกมหมากรุกที่ข้าทำลายไม่ได้ หานเซินฟันลงมา จากนั้นมีดแสงทั้งหมดก็ถูกฟันลงมาเหมือนกับกาแล็กซี่ถูกพลิกกลับ ตอนที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งหลักและสี่รอง มีดแสงนับไม่ถ้วนบินออกไปจู่โจมแสงไฟจากตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสามอย่างต่อเนื่อง ทำให้เปลวไฟของตะเกียงทั้งสามเล็กลงไปเรื่อยๆ จนเหมือนกับว่าไฟพร้อมที่จะมอดดับลงได้ทุกเมื่อ โล่แสงของตะเกียงก็ถูกกดดันด้วยสายธารมีดแสง และรัศมีการป้องกันของมันก็เล็กลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไม่สามารถป้องกันทั้งปราสาทศักดิ์สิทธิ์ได้กำแพงบางส่วนของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ถูกสายธารมีดแสงและมีรอยมีดขึ้นมาทีละน้อย ไม่รู้ว่ากำแพงหินของปราสาทศักดิ์สิทธิ์นั้นทำขึ้นมาจากอะไรกันแน่ แม้แต่มีดแสงของหานเซินก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้แค่รอยบางๆเท่านั้น ถึงอย่างนั้นภายใต้สายธารของมีดแสงที่โจมตีเข้าไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รอยมีดบนกำแพงหินก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พวกมันตัดกันไปมาจนดูเหมือนกับว่ากำแพงหินนั้นถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ ปีศาจสาวและคนอื่นๆตกใจ เมื่อก่อนมันมีตะเกียงเผ่าพันธุ์อยู่ที่นี่ห้าอัน ดังนั้นในตอนที่เกิดการต่อสู้ขึ้นมา ปราสาทศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ถูกทำลาย ตอนนี้ถึงมันจะมีตะเกียงเผ่าพันธุ์แค่สามอันที่กำลังป้องกันปราสาทศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ แต่อีกฝ่ายเป็นเพียงแค่หานเซินเขาไม่ใช่เทพสปิริต หานเซินโจมตีใส่โล่แสงของตะเกียงเผ่าพันธุ์ตามลำพัง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ดูเหมือนกับว่าเขามีพลังพอที่จะเอาชนะพลังการป้องกันของตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสามอันที่ถูกใช้ร่วมกันได้ นั่นเป็นอะไรที่น่าตกใจเกินไปเมื่อเห็นว่าดวงไฟของตะเกียงหินทั้งสามกำลังจะดับลง ปีศาจสาว อีแร้งแก่ และอสูรไร้ดวงตา ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจ ในสายตาของพวกเขา สิ่งมีชีวิตใน God Sanctuary นั้นเป็นเพียงแค่ตัวทดลองที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยผู้นำซีเคร็ต นอกจากเสี่ยฮาวาที่มีร่างกายถึงเกณฑ์ที่กำหนดจนถือว่าเป็นตัวทดลองที่ประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งมีชีวิตอื่นของ God Sanctuary นั้นถูกมองว่าเป็นผลการทดลองที่ล้มเหลว ถึงแม้หานเซินจะได้รับสปิริตศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ไป แต่ในสายตาของพวกเขาหานเซินก็แค่ได้มันไปเพราะโชคช่วยเท่านั้น เขาแค่บังเอิญมีวิญญาณที่หนักเป็นพิเศษ ความหนักของวิญญาณนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพรสวรรค์ในการฝึกวิชา และความเร็วในการวิวัฒนาการ มันจึงไม่มีความสำคัญพอที่จะทำให้ปีศาจสาว และคนอื่นๆให้ความสนใจ หานเซินไม่สามารถใช้สปิริตศักดิ์สิทธิ์ได้ ซึ่งนั่นพิสูจน์ว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำของซีเคร็ตคนใหม่ เขาจึงถูกคำนึงว่าเป็นตัวทดลองที่ล้มเหลว ใครจะไปรู้ว่าตัวทดลองที่ล้มเหลวจะสามารถเอาชนะพลังของตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสามได้ด้วยมีดเล่มเดียว เขากำลังจะทำลายการป้องกันด่านสุดท้ายของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ ถ้าปราสาทศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลาย ความหวังในการสร้างซีเคร็ตขึ้นมาใหม่ก็จะจบสิ้น ถ้าไม่มีปราสาทศักดิ์สิทธิ์อยู่ ถึงแม้เสี่ยวฮวาจะมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่อนไปสู่ขั้น True God ได้สำเร็จและแข็งแกร่งเหมือนอย่างผู้นำซีเคร็ตคนก่อน ประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำรอยเดิมอยู่ดี ปีศาจสาวและคนอื่นๆรู้ว่าจำเป็นต้องมีปราสาทศักดิ์สิทธิ์ แบบนั้นพวกเขาถึงจะต่อสู้กับเทพสปิริตและกอบกู้ชื่อเสียงของซีเคร็ตกลับคืนมาได้ ถ้าข้ายอมพูดกับเขาดีๆ บางทีเรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ปีศาจสาวรู้สึกเศร้าใจ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เธอสัมผัสได้ว่าหานเซินนั้นแน่วแน่ที่จะทำลายปราสาทศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ สายธารของมีดแสงเป็นเหมือนกับกาแล็กซี่ที่ตกลงมา มันเกือบจะทำให้ตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสามดับลง รัศมีของแสงสว่างที่เหลืออยู่นั้นเล็กมากๆ มันส่องสว่างแค่บริเวณประตูของปราสาทศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น กำแพงรอบๆปราสาทศักดิ์สิทธิ์ถูกสายธารมีดแสงโจมตีใส่อย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขากำลังมองดูความหวังสุดท้ายของซีเคร็ตถูกทำลายโดยสายธารมีดแสงของหานเซิน ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังขึ้นมา มันเป็นเสียงคำรามของเสือไม่ก็สิงโต มันกำลังเข้ามาหาพวกเขา เงาสีแดงปรากฏตัวออกมาจากความมืดด้วยความเร็วสูง ปีศาจสาว อีแร้งแก่ และอสูรไร้ดวงตา ดีใจอย่างมากเมื่อได้เห็นสิ่งที่กำลังเข้ามา ซึ่งมันก็คือเลดโกส เลดโกส เจ้ารีบใช้ตะเกียงเผ่าพันธุ์ของเจ้าปกป้องปราสาทศักดิ์สิทธิ์เร็วเข้า เลดโกสไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่มันเห็นหานเซินกำลังโจมตีใส่ปีศาจสาวและคนอื่นๆ แม้แต่กำแพงหินของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกฟันจนยับเยิน และพร้อมที่จะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ มันจึงอ้าปากขึ้นและคายตะเกียงหินออกมาก่อนที่มันจะรีบเข้าไปอยู่ข้างในปราสาทศักดิ์สิทธิ์ เมื่อตะเกียงหินทั้งสี่มาอยู่รวมกัน ดวงไฟที่เกือบจะมอดไปแล้วก็ลุกโชนขึ้นมาเหมือนกับว่ามันได้รับเชื้อเพลิงอีกครั้ง ความสว่างไสวของพวกมันปกคลุมทั้งปราสาท หานเซินใช้สายธารมีดแสงโจมตีใส่แสงสว่างนั้นอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่สามารถทำให้ดวงไฟของตะเกียงหินทั้งสี่สั่นคลอนได้ พลังของตะเกียงหินทั้งสี่ตะเกียงนั้นเหนือกว่าตะเกียงหินสามตะเกียงอย่างมาก ดูเหมือนกับว่าพวกมันได้รับพลังเสริมพิเศษบางอย่าง อีแร้งแก่เห็นว่าหานเซินไม่สามารถทำลายการป้องกันของตะเกียงเผ่าพันธุ์ได้ มันจึงพูดเย้ยหยันขึ้นมา ไงล่ะหานเซิน มันไม่สำคัญว่าร่างกายของเจ้าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน ถ้าไม่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ เจ้าก็ไม่มีทางใช้อาวุธสปิริตศักดิ์สิทธิ์หรือตะเกียงเผ่าพันธุ์ได้ เจ้าไม่มีทางประสบความสำเร็จเหมือนอย่างผู้นำซีเครต ยังไงซะ เจ้าก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ถึงแม้หานเซินจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่มันเป็นอย่างที่อีแร้งแก่พูด พลังของเขาไม่พอที่จะทำลายการป้องกันของตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสี่อัน ถ้าแม้แต่สายธารมีดแสงของวิชามีดใต้นภายังไม่สามารถทำได้สำเร็จ วิชาจีโน่อื่นก็ยิ่งไม่มีโอกาสสำเร็จเข้าไปใหญ่ เขาไม่สามารถเจาะทะลวงการป้องกันของโล่แสงได้ นี่เราจำเป็นต้องใช้โหมดซีโนเจเนอิกจริงๆอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้หานเซินมีหนทางเดียวที่จะเพิ่มพลัง การใช้โหมดซีโนเจเนอิกจะทำให้ความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาเพิ่มอย่างมาก แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันมากพอที่จะทำลายการป้องกันของตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสี่อันไหม หานเซินเจ้ากำลังครอบครองตะเกียงหลักของซีเครตอยู่ เจ้าน่าจะลองใช้มัน เสียงของผู้อาวุโสหนึ่งดังขึ้นมาจากระยะที่ไม่ไกลออกไป เขาออกมาจากความมืดและมายืนอยู่ในลานกว้าง เมื่อได้ยินเสียงที่ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาพูด สีหน้าของปีศาจสาวและคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปทันที หานเซินหันไปมองผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาและถาม เจ้าหมายความว่ายังไง เท่าที่ข้ารู้ซีเครตมีตะเกียงเผ่าพันธุ์อยู่ห้าอัน อันหนึ่งเป็นตะเกียงหลัก ขณะที่อีกสี่อันเป็นตะเกียงรอง ในตอนที่ซีเครตถูกทำลาย ผู้นำซีเครตได้ใช้ตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งห้าเพื่อปกป้องปราสาทศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ มันทำให้เทพสปิริตทำอะไรไม่ได้ และมันก็ยังทำให้ซีเครตยังคงมีความหวังหลงเหลืออยู่ ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภามองไปที่ตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสี่และพูดต่อ ตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเครตนั้นแตกต่างไปจากตะเกียงเผ่าพันธุ์ของเผ่าพันธุ์อื่น ซีเครตนั้นมีตะเกียงเผ่าพันธุ์รองอยู่สี่อัน และตะเกียงหลักหนึ่งอัน ตะเกียงเผ่าพันธุ์รองทั้งสี่จะใช้เพื่อป้องกันเท่านั้น มีเพียงแค่ตะเกียงเผ่าพันธุ์หลักเท่านั้นที่จะเสริมพลังให้กับผู้ใช้ นอกจากนั้นมันยังควบคุมตะเกียงเผ่าพันธุ์รองทั้งสี่ได้ ตอนนี้ตะเกียงเผ่าพันธุ์หลักของซีเครตอยู่ในมือของเจ้า ถ้าเจ้าควบคุมมันได้ เจ้าก็จะควบคุมตะเกียงเผ่าพันธุ์รองทั้งสี่ได้ด้วย แบบนั้นการจะทำลายปราสาทศักดิ์สิทธิ์ก็ควรจะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเจ้า สีหน้าของปีศาจสาวและคนอื่นๆเปลี่ยนไป พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภารู้เกี่ยวกับตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเครตมากขนาดนั้น เจ้า เจ้าจะต้องเป็นสุนัขรับใช้เทพสปิริต เมื่อก่อนนั้น นอกจากยอดฝีมือของซีเครตอย่างข้าและคนอื่นๆแล้ว มีเพียงแค่เทพสปิริตที่ได้เห็นถึงพลังของตะเกียงเผ่าพันธุ์ อีแร้งแก่ตะโกนด้วยความโกรธ ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาไม่คิดจะโต้เถียงกับอีแร้งแก่ หรือทำการอธิบายอะไร เขาแค่พูดกับหานเซินต่อ ในตอนนี้เจ้าต้องลองดูว่าเจ้าจะควบคุมตะเกียงเผ่าพันธุ์หลักของซีเครตได้ไหม ถ้าเจ้าทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ หานเซินมองไปที่ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาและถาม เรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อเจ้ายังไง ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาตอบ ข้าบอกเจ้าได้แค่ว่าพวกเราปราสาทนภานั้นไม่ต้องการเห็นการกลับมาอีกครั้งของซีเคร็ตนี่เป็นความจริง เจ้าไม่จำเป็นต้องถามข้าว่าทำไม เพราะข้าจะไม่บอกเจ้า โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Super God ยีน เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อช่วงเย็นหรือไม่ก็ค่ำนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้แล้วครับ ขอขอบคุณการสนับสนุนของเพื่อนๆเลยนะครับ ไปละ